โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ทุกคนมาอยู่กับผม I'AM OHDER อีกครั้งนะผมถามว่าช่องนี้มีสาระไหมก็เอ่มเป็นช่องที่หาสาระไม่ได้ แต่คลิปนี้จะนำสาระที่ดีๆมาให้กับทุกคนนะผมโอ้โหอย่างที่ เอ่อแต่ไม่ใช่สาระแบบนี้นะ โอเควันนี้เราจะมาพูดเรื่องหน้าที่ของตัวละครในเกม อาร์ วี กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับหรือหน้าที่แต่ละสายมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ข้อมูลอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม แบบย่อยๆนะแบบคร่าวๆแต่สามารถปรับปรุงนำไปใช้ได้แน่นอนครับก็ไปรับชมเลยครับ ผมเราก็จะพูดถึงเรื่องของหน้าที่ป่าก่อนนะ โอเคคือป่าเนี่ยหรือ jungle เนี่ยเช่นนาคอสคิวเลน หรืออีกหลายๆตัวที่ pro player เขา นิยมเอามาเล่นป่านะครับ โอเคก็มาถึงหน้าที่ของป่านะครับหรือว่า jungle เนี่ย เอ่อคือหน้าที่หลักๆของ jungle นะครับคือฟาร์มเนาะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่จะฟาร์มอย่างเดียวนะ ป่าเขาต้องออกมา เอ่อทำการ fight กับเพื่อนด้วยนะผม โอเค คนที่เล่น jungle หรือป่าเนี่ย มีหน้าที่สำคัญหลักๆเรายกมาสี่หัวข้อนะครับผม โอเคผมข้อแรกนะผมฟาร์มต้องฟาร์มให้เร็วที่สุดเพื่อจะเก็บตังค์ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมแต่เราจะพูดแบบย่อๆนะแต่ว่าอ่าได้ใจความอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สองนะผมที่ป่าควรรู้นะฮะก็คือต้องเก็บ Objective ต่างๆอยู่เสมอนะ เช่นมังกรเล็กมังกรใหญ่ buff ฟ้า buff แดง Dark Slayer ป้อมอื่นๆอะไรนะประมาณนี้ครับผม ต่อไปข้อที่สามนะผมเอ่อ ตัวป่าเนี่ยต้องคอยช่วยเพื่อนเคลียร์ creep เลนนะครับเช่น ช่วยเพื่อนในในเลนที่โดนฝ่ายตรงข้ามกดดันเลนเราต้องคอยพยายามเคลียร์เลนช่วยเพื่อนนะครับผมเพื่อนจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผมข้อสี่นะผมที่ป่าควรรู้นะผมคือเราต้องเติมเกม ห้ามห่วงฟาร์มจนมากเกินไปนะผมต้อง มีก่อกวนฝ่ายตรงข้ามด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ พยายามชิงความได้เปรียบของเราอยู่ตลอดเวลานะผมทำไงก็ได้ให้ได้เปรียบที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาดูในตำแหน่งต่อไปนะผมคือตำแหน่งแท้งนะผมเราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคโอเคผมคือตัวแท้งก็เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างมาสองตัวนะผมก็คือเทน กับมาลอดนะครับผม โอเค หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าแท้งมีหน้าที่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคือแท้งนะครับมีหน้าที่ คอยกันคอยรับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมนะผมหรือว่าคอยปกป้องคนในทีมอะไรประมาณนี้นะครับ ของหน้าที่แท้งนะ โอเค เป็นตำแหน่งต่อไปนะครับทุกคน นั่นก็คือตำแหน่ง carry นะผม โอเค เราจะยกตัวอย่างสอง สองตัวนะคืออ่าเทวนัทกับยอนครับ โอเคผมสาย carry เนี่ยจะเน้นการทำ damage ให้เพื่อนนะ เน้นตีป้อมว่า carry อ่า ยิงระยะไกลได้เร็วกว่านะผม ก็ส่วนมาก carry ก็จะไปกับแท้งนะครับ ให้แท้งยืนให้แล้วก็จ่าย damage ให้เพื่อนนะผม แล้วก็ ถล่มป้อมของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเคผมมาที่หน้าที่ต่อไปนะผม มาที่ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งของ mage นะครับผม ซึ่งเราจะยกตัวอย่าง มาสอง สองตัวเหมือนเดิมครับ อ่า เช่นวีล่ากับอ่าลิเลน่าฮะ โอเคผมมาพูดถึง mage นะผม mage เป็นฮีโร่ที่ใช้พลังเวทในการโจมตีนะครับหรือว่าเน้นทำ damage แต่ตัวแบบตัวบางๆนะ คนเล่น mage จำไว้เลยครับผมจำไว้อย่างเดียวเลยคืออยู่หลังแท้งไว้แล้วก็คอยเติม support damage ให้เพื่อนอะไรครับให้กับทีมเรา ง่ายๆจบเลยแค่นี้ไม่มีอะไรมาก โอเคแล้วก็ไปต่อที่ฮีโร่ต่อไปนะผมก็คือตำแหน่ง fighter นั่นเองครับผม ซึ่งเราก็จะยกตัวอย่างมาสองตัวนะครับก็คือ เอ่อซานิสนะผมกับไอริครับ ส่วนหน้าที่ของตำแหน่ง fighter นะครับทุกคน คือการทำ damage แล้วก็ดึงความสนใจพยายามดึงความสนใจให้กับศัตรูอย่ามายุ่งกับ mage หรือว่า carry ในทีมเราอะไรประมาณเนี้ยเออ pro player เขาจะนิยมเอามายืนเลนนะครับผม คอยดักตบคอยตีป้อมคอยอ่า หลายๆอย่างอะประมาณนั้นอะ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆคร่าวๆนะครับ โอเคนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นตำแหน่ง support นั่นเองครับโอเคเราก็มาพูดถึงตำแหน่ง support กันนะทุกคน โอเคตำแหน่ง support นี่มีเยอะมากครับผมแต่ว่าเราจะยกมาสองตัวนั่นก็คือ ตีมีแล้วก็อลิสนะครับ ส่วนหน้าที่หลักๆของ support นะครับก็คือก็ก็ก็คือก็คือ support นั่นแหละเออพูดติดๆขัดๆแล้วตอนนี้ โอเคหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าอ่าหน้าที่ของ support คืออะไรนะ แต่เราก็จะพูดเหมือนเดิมเพราะว่าไม่งั้นคลิปนี้จะดูน้อยเกินไปเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านยังไม่รู้ไงเออพูดพูดโอเคจุดเด่นของ support นะครับคือ จะมี skill ที่ใช้ในการก่อกวนค่อนข้างสูงนะครับชนิดแบบฝ่ายตรงข้ามแบบปวดหัวแบบแบบหัวร้อนอ่ะเออ
โอ้ย
ก็ประมาณนี้ โอเคผมและนั่นก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะผม ถ้าเกิดข้อมูลไม่ดีหรือว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะผม พอดียังเป็นมือใหม่ยังยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นะครับ โอเคผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะผม โอเค ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะผม โอเคผมแล้วก็ฝากทุกคนนะกด ติดตามตามช่องทางตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาทางด้านซ้ายล่างนะผม โอเคประเนี่ยครับตามนี้เลย โอเคผมแล้วก็ขอขอบคุณนะผมใครที่เข้ามาดูจนจบนะ ต้องโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยใครที่ดูคลิปนี้จบ อ่าโอเคก่อนปิดคลิปนะเดี๋ยวเราจะมีอ่าช็อตบวกสวยๆนะผมเอามาให้ตอนท้ายคลิปนะ ครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้กันนี้ตอนนี้กันครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ถอย
Shut down. An ally has been defeated. Onslaught.
Let the darkness
Double kill.
Hey.
An ally has been defeated.
Oh, come on.
You have defeated an enemy.
รวมตัว Dragon and Slayer.
Enemy ultimate.
เวเรส
An enemy has been defeated.
ป้องกัน ฟลอเรนติโน Maybe this is Might is right.
You have defeated an enemy. Bloodbath. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been
เรียบร้อยไหมสวย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.